ม ให้อะไรเรา ม
ให้อะไร
มหาลัย
มหา
ให้อะไรเรา
ให้อะไรเรา
คิดดูดีๆ
ๆ คิดดูดี
กิจฉังมัสสะนะชีวิตัง
ๆ
ไม่ง่ายที่จะเกิดมาสบาย
วาย
ครับ รายการธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใสกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งครับ
ครับ
วันนี้เห็นไหมครับ
พอหรือยัง
ผมใส่ชุดสีแดง สีแดงเป็นสีแห่งพลัง
ได้
ให้พลังงานถือว่าเป็นพลังงานคิดบวก เพราะผู้ปฏิบัติธรรมจะคิดบวกครับ และจะมีเมตตาและถือสัจจะเป็นที่ตั้ง นี่เห็นไหมครับ ดูลูกผมก็ใส่ชุดสีแดง บ่งบอกถึงเป็นสีแห่งผู้มีพลังคิดบวก และมันจะเข้าช่วงคริสต์มาสแล้วด้วยอะ เห็นไหม กินนม กินข้าววันนี้กินเยอะด้วย กินอิ่มนอนหลับอยู่กันอย่างสบายใจ และเราก็ปลอดภัยจากโควิด-19 แน่นอน เพราะเราอยู่แต่บ้าน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่กันสองต่อสองพ่อลูก ความรักความผูกพันช่วงนี้แหละ ผมมีโอกาสอยู่กับเขาแค่ช่วงนี้นั่นแหละ ช่วงจะ 3 ปีครึ่งเข้าโรงเรียนนี่แหละ ที่จะอยู่กัน 24 ชั่วโมงเนี่ย ช่วงนี้นั่นแหละ เห็นไหม ลูกผมอารมณ์ดีครับผม ผมเป็นคนอารมณ์ดี ลูกก็เป็นคนอารมณ์ดี เด็กมันจะเหมือนคนเลี้ยง มันจะไปตามคนเลี้ยงอารมณ์แบบไหน เด็กก็จะไปอารมณ์แบบนั้น ผมคุยเก่ง ลูกก็คุยเก่ง ลูกผมคุยได้ตั้งแต่ 8 เดือนนะครับผม เล่าให้ใครฟังก็ทึ่งหมดเลย ถือว่าพัฒนาการด้านสมองเขาดีมากเลย พูดได้ตั้งแต่ 8 เดือน เดินได้ 1 ปี 2 เดือน เดินช้าหน่อยครับผม เพราะว่าผมค่อนข้างจะอุ้มจะโอเขาหน่อย เมื่อก่อนนะ ลูกคนแรกผมเลี้ยงอย่างกับไข่ในหิน ผมโอมากเลย ผมไม่ค่อยให้ใครอุ้มมั่วๆ หรอก ผมจะขังเขาไว้ในห้องอ่ะ 3 เดือนแรกอ่ะ ไม่ออกไปไหนเลย ไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนลมเลย 3 เดือนแรกอ่ะ อย่างกับไข่ในหิน นั่นแหละครับผม สิ่งที่ตอบรับมาก็คือ ลูกผมจะเจ็บไข้ไม่สบายบ่อยมากเลย เพราะว่าผมเลี้ยงอย่างกับไข่ในหินไง แต่ต้องขอบคุณทุกคนที่มาโปรดผมมา ให้ผมเลี้ยงลูกให้ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นน้าชาย น้าชายมาบอกว่าเลี้ยงลูกต้องมีบทบาทสมมุติ เลี้ยงลูกเลี้ยงให้เหมือนลูกพวกไอ้เงาะป่าแถวแถวสตูลน่ะ ให้มันโดนแดดได้ มันจะไม่ป่วย ทั้งตัวเงาะป่าลูกเงาะป่าไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลยแข็งแรงดี
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ได้จากพ่อตาแม่ยายเขาบอกเลี้ยงให้แกร่งเลี้ยงให้ลำบาก
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
สูตรจากแม่ยาย
เทมิ
ประมาณวัยคืบคลานให้คลานบนพื้นดินพื้นปูนเลย
วาคาโตภะคะวตาโธ
ให้แข็งแรงไม่ต้องโอ
ธัมมังนะมัสสามิ
เลี้ยงให้ลำบาก สรุปแล้วผมมานึกถึงวิญญาณความลำเค็ญวิญญาณตอนที่ผมลำบาก
ธัมภะคะวะโตธัมมังยังโต ทังธนมามิ
กับแฟนผมก็เคยลำบากมา
กา
สรุป
ธรรมันทังทาบินดะ
ผมจำของหลายๆคนแล้วมาเป็นสไตล์ของตัวเองว่า ผมเลี้ยงลูกแบบเลี้ยงไก่ชน
ไก่ชน
เพราะผมเคยเลี้ยงไก่ชนมาก่อน
ทำไมไม่เรียกไก่
ไก่ชนเวลาเลี้ยงชนต้องพาไปตากแดดเอาวิตามิน ก่อน 10 โมงเช้าถือว่าเป็นแดดวิตามิน ร่างกายจะได้แข็งแรงเหมาะแก่การเลี้ยงชน วัวชนก็เหมือนกัน เขาพาไปตากแดดทุกเช้าก่อนเลี้ยงชนนะครับ
อุ่นใดใด
ได้แข็งแรง
ลูกนี้
พาไปเดินตากแดดได้ทั้งกำลังขา
เรียกเพียน
ได้ทั้งแสงแดดแข็งแรง เห็นไหมครับ ก่อนเลี้ยงชน มนุษย์เราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนั่นแหละ
ความรัก ด้วยความลม
ซึ่งต้องอาศัยวิตามินตอนเช้าๆ
เล่น ทาง กันไหม
ต้องเล่นดินเล่นทรายได้หมด
ให้ช้อนไว้ให้เดียวนั่ง
เคยมีนักจิตวิทยาเกี่ยวกับเด็กมานวดกับผม2 ชั่วโมง
รอ เพียงนั้นนั้นยึด
ผมชวนคุยเกี่ยวกับเด็ก
ทอ ง
ได้ความรู้จากเขาเยอะเลย2 ชั่วโมง ผมเป็นผู้ฟัง และชวนคุย นั่นแหละครับ ผมได้ทั้งตังจากเขาได้ทั้งความรู้จากเขาโดยที่ผมไม่ต้องไปหานักจิตเลย
อยู่บน
เขาบอกว่า
เรา
เชื้อโรคอ่ะบางตัวมันจะฆ่าเชื้อโรคอีกตัว เด็กควรมีการเล่นดินเล่นทรายเยอะๆให้เขาเน้นกระบวนการคิดเยอะๆ
ของฉันไหน
มีบทบาทสมมุติเยอะๆให้ห่างไกลจากโทรศัพท์
เธอเคยอยู่นั่งเรือ
โทรศัพท์เป็นตัวดี
ยังเธอนั้นไม่
มันจะทำให้เด็กสมาธิสั้น
ทอ ง
พัฒนาการสมอง
และไข่องน้ำ
จะส่งผลเด็กจะพูดได้ช้า
น้อง
นั่นแหละครับเขาบอกว่าเด็กควรเล่นดินเล่นทราย
กับ ลม
ยกตัวอย่างวัคซีนที่เขามาฉีดให้เราเขาทำมาจากเชื้อโรคกันแหละ เอาเชื้อโรคบางตัวมาฆ่าเชื้อโรค
นั่ง
บางตัว นั่นแหละครับผม
เพียงเธอนั้นไม่ยึดทองและไข่
ชีวิต สุดท้ายแล้ว ผมเลี้ยงลูกแบบเลี้ยงไก่ชน ลูกได้แกร่ง ลูกผมไม่เคยป่วย ไม่เคยเจ็บ ไม่เคยไข้ ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยครับผม นึกถึงตัวผมตอนเด็กๆ ผมไม่เคยเจ็บ ไม่เคยป่วย ไม่เคยไข้เข้าโรงพยาบาลเลยครับ ตอนเด็กๆ ผมร่างกายแข็งแรงมาก เพราะผมเล่นดินเล่นทราย เตะฟุตบอลกลางฝนก็ยังไม่เป็นไรเลย ครับผม กินนมแม่ด้วยแข็งแรง จะเจ็บหนักก็ชนเสาไฟฟ้าเจียนตายตอน 17 ปีกันเจ็บหนักที่สุดแล้วชีวิตนี้
พี่ชอนไว้ไอ้ข้างในมันหลอกตา
ผมมองว่า ผมมีสโลแกนในการเลี้ยงลูกกับภรรยาผมว่า
พี่ปอ ไอ้ต้องนำมา
ความลำบากมันสร้างคน
ต้องดูจึงดู
ความสุขสบาย
ตาสวยกว่า
ไม่ได้สร้างคนเลย
เคย
เพราะส่วนใหญ่คนที่เคยลำบากมาก่อน พอมีลูกก็จะเลี้ยงลูกให้สบาย เลี้ยงลูกอย่างกับไข่ในหิน ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนตัวเองอีก
วางเลย
ส่วนคนที่ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ สังคมปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่คนที่ลำบากมาก่อนจะเลี้ยงลูกให้สบาย เพราะไม่อยากให้ลูกเจอความลำบากเหมือนตัวเอง แต่ตัวผมมองว่าต้องเลี้ยงให้ลำบาก เพราะเราไม่ได้อยู่ดูแลเขาไปตลอด เขามีชีวิตเป็นของเขา ลูกเราได้เลี้ยงได้แค่กาย แต่จิตเป็นของเขา เราไปบงการอะไรเขาไม่ได้ พอเขาโตก็ยิ่งมีความคิดเป็นของตัวเอง เราแค่แนะนำห่างๆได้ ให้มุมมองก็ได้ ทุกอย่างให้เขาคิดเอง นั่นแหละไปบงการชี้เขาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ ลูกอ่ะ นั่นแหละ แล้วแต่เขาชอบด้านไหนชอบยังไง หลักๆ เนี่ย ผมเลี้ยงลูกในซอยเนี่ยเขาทึ่งไม่เหมือนสไตล์บ้านไหนเลย สไตล์การเลี้ยงผมเนี่ย ผมพาเดินตากแดดทุกเช้าก่อน 10 โมงอ่ะ จนบ้านอื่นเขาอยู่แต่ในบ้านกัน ก็กลัวความร้อน กลัวความผิวดำมั่ง ก็แซวมามั่ง ว่าลูกหน้าดำหมดแล้ว ลูกเหือทั้งตัวแล้ว ลูกหน้าแดงแล้ว ผมพาลูกเดินขึ้นเขาวังเนียงสูง ขึ้นลงเป็นว่าเล่น พาขึ้นบันไดเขาอกตะลุเป็นพันขั้นมาแล้ว ลูกผมอ่ะ ขึ้นเขาจิงโจ้ก็ขึ้นมาแล้ว ไปมาหลายที่แล้ว ชมธรรมชาติอ่ะ ถ้ำพุทธโคดมก็ไปแล้ว ถ้ำสุมโนก็ไปแล้ว ลูกผมได้เที่ยวมาเยอะแล้วครับผม นั่นแหละครับ ชีวิตเราต้องมองคนที่ลำบากกว่าเรา มองคนที่ลำบากกว่าเรา เราจะได้ไม่ทุกข์ อย่าไปมองคนที่สูงกว่าเรา ผมยกภาษิตไว้ว่า กิจฉังมัสสะนะชีวิตัง ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเทศน์ตอนวันพระมาแล้วว่า ไม่ง่ายที่จะเกิดมาสบาย ผมยกประสบการณ์ชีวิตของผมนะครับ ผมทำงานกลางคืนตั้งแต่อายุ 16 ปีอะครับ ซึ่งเป็นเด็กเส้น ตอนนั้นก็รับ 18 ปีเป็นอย่างต่ำ อาศัยว่าแม่รู้จักกับเจ้าของร้าน ผมเป็นเด็กเสิร์ฟ Easy Bar เป็นร้านอาหารกลางคืนแบบชิลๆ มีโฟล์กซอง นั่งกันแบบอะคูสติก เพลงช้าๆ 16 ปีผมทำงานกลางคืนแล้วครับผม ผมต้องชงเหล้าให้แขก ดูแลคนเมา เอาใจคนเมา ต้องใจเย็นน่าดู ถึงจะดูแลได้ เพราะคนเมาคือคนขาดสติ เหล้าเหลือ 1 ส่วน 4 ผมต้องหยิบแก้วเข้ามาชงแล้วครับ นั่นแหละครับ ดูแลคนเมา ชง ได้ค่าแรงแค่คืนละวัน 80 บาทนะครับ ผมต้องทำความสะอาดร้านตั้งแต่ตอนเย็นอยู่จนถึงตี 2 ตี 3 เอาใจคนเมา เอาใจแขก ลูกค้าคือพระเจ้า เขาเขียนคำโตๆ เลย งานนี้คืองานบริการ ลูกค้าคือพระเจ้า ผมดูแล ผมได้ค่าแรงคืน 80 บาทจริง แต่ค่าทิปผมไม่ต่ำกว่า 200-300 ทุกคืน ผมเป็นเด็กเสิร์ฟที่คุยเทคแคร์ลูกค้าได้เก่งมาก เคยได้ทิปมากสุด 2,000 กว่าบาทในคืนเดียว และเป็นเด็กเสิร์ฟคนเดียวที่สามารถทำสองหน้าที่ในเวลาเดียวได้ จนเจ้าของร้านทึ่งเลยว่าคิดได้ไง สามารถเป็นเด็กเสิร์ฟได้ สามารถเดินอาหารส่งได้ เพราะปกติร้านอาหารใหญ่ๆ แบบนั้นก็จะมีหน้าที่คนเดินอาหารคนเดียว คนเป็นเด็กเสิร์ฟก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ช่วงนั้นมันช่วงเทศกาลปีใหม่แบบเนี้ยแหละ ผมเสียดายรายได้ มันถึงเวรผมพอดี จะต้องเดินอาหาร ผมเลยขอเจ้าของร้าน ขอเสิร์ฟโต๊ะหน้าเวที และเดินอาหารส่งตามโต๊ะตามล็อกต่างๆ เจ้าของร้านถามผมคำเดียวว่า น้องเบนซ์ทำได้เหรอ ไม่เสียงานนะ ครับ ผมทำได้ ตอบความมั่นใจ สุดท้ายผมก็ทำได้จริงๆ ไม่เสียงาน ไม่เสียรายได้สักอย่างเลย ผมทำสองหน้าที่ในเวลาเดียวกันได้หมด นั่นนะครับ และผมเป็นคนที่ลักขโมยเหล้าของแขกได้เก่ง ลักแบบไม่โดนจับติดเลย ไม่เคยโดนจับติด ลักขโมยเหล้าแขกได้คืนหนึ่งเป็นกลม รีเจนซี่ทั้งนั้น คิดดู
อามี
ผมสามารถขโมยเหล้าแขกได้คืนละกลม
ภะคะวะโต
อย่างน้อยๆ คืนละแบน ผมขโมยได้ มากินหลังเลิกงาน เก็บไว้กินกับเพื่อนวันต่อไป
โล
ผมทำได้อย่างแนบเนียน นั่นแหละครับ ประสบการณ์ชีวิตแรกของผม ผมรู้ค่าของเงินว่ากว่าผมจะได้เงินสัก 80 บาทเนี่ย ผมได้มาด้วยความยากลำบาก ผมผ่านอะไรมาเยอะแยะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเหตุการณ์เจียงอยู่เจียนตายมาเยอะแยะ วัย17 ปีผมจนเสาไฟฟ้าไม่ทันหายดี ผมอยู่ในช่วงรักษาตัว ผมโดนแม่บ่นเช้าบ่นเย็น จนผมเวียนหัว นั่นแหละ และผมได้งานที่เกาะพีพี ผมอยู่ในช่วงรักษาฟันซีกเนี่ยครับเนี่ย ยังไม่ได้ครอบเลยครับผม แต่ผมตัดสินใจไปเกาะพีพี เพียงลำพังมีแค่ชื่อคนฝาก ไปสมัครงานที่เกาะพีพี ผมเจองานหนักครับผมต้องทำความสะอาดห้องน้ำวันละ10 ห้องเป็นรูมบอยครับผม ปูผ้าปูที่นอนให้ตึงวันละ10 ห้อง ทำงานเหนื่อยหนักมาก ต้องแบกผ้าเป็นลูกเต๋าเลยครับผม ผ้า100 กิโลครับ ขึ้นหลัง เพื่อนช่วยกันงัดให้ ขึ้นไปชั้น3ชั้น4ครับไปลูกเต๋าไปเลย มีแต่ผ้าล้วนๆ100 กิโลครับแบกขึ้นหลัง ผมเจอมาแล้วตอนอายุ17ย่าง18 ปี นั่นแหละครับ20 กว่าๆผมก็ขายข้าวสารแบกข้าวสารวันหนึ่ง49 กิโล วันหลายกระสอบแบกขึ้นแบกลงขายไม่หมดก็แบกกลับมาอีก นั่นแหละผมเจอมาแล้ว บางทีลูกค้าอยู่ชั้น5ผมก็ต้องแบกขึ้นไปส่งก็ชั้น5ครับผม เจอมาหมดทุกรูปแบบแล้ว ประสบการณ์ชีวิตต่างๆมันช่วยเราเข้มแข็งมันช่วยเราแกร่ง เราสามารถมีความสุขได้ในขณะที่อยู่ในที่ทุกข์ เปรียบเหมือนวัคซีนที่คุ้มกันโรค ให้เราเข้มแข็งให้เราแกร่ง เนี่ยเลี้ยงลูกเราต้องเอาประสบการณ์ชีวิตที่เราเคยผิดพลาดในวัยไหนๆมาสอนลูก และจงสอนลูกอย่างมีชั้นเชิง เลี้ยงให้แกร่งให้เข้มแข็ง เขาจะได้ยืนอยู่ด้วยลำแข้งตัวเองได้อย่างไม่ลำบาก ในวันข้างหน้า เราจะไม่ห่วงเขามาก ถ้าเราเลี้ยงลูกอย่างไข่ในหินจิตวิญญาณเราจะห่วงมาก อำนาจของโมหะมันจะทำให้เรา กลับมาเฝ้าลูกเฝ้าหลาน ไม่ต้องไปไหน จิตวิญญาณเราไม่ได้ไปเกิดใหม่ จิตวิญญาณเราจะมาเฝ้าลูกอยู่นั่นแหละ เฝ้าหลานอยู่นั่นแหละ ถ้าเราไม่เลี้ยงให้เขารู้จักช่วยเหลือตัวเอง ดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน โกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ผมยกภาษิตเบื้องต้นว่ากิจฉังมัสสะนะชีวิตัง แปลว่าไม่ง่ายที่จะเกิดมาสบาย ผมยกคนตัวเตี้ยอย่างกับคนแคระผมเห็นเขามีวิบากกรรมอะไรนักหนาตอนอยู่กรุงเทพมานั่งขอทาน นั่งสูบบุหรี่ได้ตังก็ไปสูบบุหรี่ไปกินเบียร์ นอนตากแดดอยู่ นั่นแหละครับ เห็นคนแก่ใส่ผ้าขาวม้า เดินขอทานอยู่บางทีก็ผ้าขาวม้าหลุดลุ่ย เห็นมานักต่อนักแล้ว ที่สงสารที่สุดคือเห็นคนโดนตัดแขนตัดขา ให้นอนตากแดดอยู่ที่ ตรงอนุสาวรีย์ชัย นั่นแหละครับ ที่สำคัญ เห็นคน โดนตัดแขนตัดขาให้นอนอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยเห็นไหมยังมีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะ ยังมีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะ เราต้องมองคนลำบากกว่าเรา อีกเยอะ ยังมีคนลำบากกว่าเราอีกมากมาย ดังภาษิตที่ว่า ไม่ง่ายที่จะเกิดมาสบาย กิจจังมัสสะนะชีวิตัง ที่ผมยกเบื้องต้นแล้วว่า ไม่ง่ายที่จะเกิดมาสบาย นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ